สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าความจริงเรื่องการตีสอน เรื่องการตีสอนนี้มีหลายสิ่งที่เราสับสนอยู่บ้างนะครับบางคน บางครั้งเราได้ยินคำนี้บอกว่า ก็เพราะว่าเขาทำบาปไง พระเจ้าจึงเอาอุบัติเหตุมาให้เกิดชีวิตของเขาหรือบางครั้งก็เอาชีวิตของเขาไปเลยเพราะว่า ถ้าปล่อยเขาไปเนี่ยในที่สุดเขาอาจจะปฏิเสธหรือไม่เชื่อพระเจ้าก็อาจจะเป็นได้ หรือบางครั้งเราคิดว่าพระเจ้าเอาโรคร้ายมา สู่ชีวิตของเราเพื่อตีสอนเราเพื่อเราเตือนใจของเราให้ให้กลับใจใหม่หรือให้ยำเกรงพระเจ้า คำพูดเหล่านี้ดูเหมือนดีนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจในพระเจ้าผิดว่า พระเจ้านำสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อตีสอนเราแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราดูในพระวจนะนั้นสิ่งเลวร้ายไม่ได้มาจากพระเจ้ายอห์นบทที่สิบข้อสิบบอกว่ามารมาเพื่อสิ่งเลวร้ายทำลายเราครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงพูดในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดนะบอกว่าของดีของเลิศอันประเสริฐนั้นมาจากพระบิดาที่มาจากเบื้องบนในพระองค์ไม่มีเงาแม้การเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าอะไรของดีเท่านั้นนะฮะที่พระองค์ประสงค์ที่มอบให้กับเราพระเยซูก็เลยก็มาบอกว่าเพื่อให้เราได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไงครับ ฉะนั้นการตีสอนของพระเจ้าคืออะไรล่ะ การตีสอนของพระเจ้าก็คือถ้าถ้าไปดูรากศัพท์ของฮีบรูบทที่สิบสองข้อหกนะครับบอกว่าพระองค์ทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักและเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตรนั้นพระองค์ทรงตีสอนผู้นั้นคำว่าตีสอนตัวนี้ รากศัพท์ก็คือการอบรมเหมือนการอบรมเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาพระองค์อบรมใครหรือหรือจะสอนอะไรเราเนี่ยพระองค์ใช้พระวจนะในการอบรมไม่ได้ใช้สิ่งที่เลวร้ายเพื่อให้เราฉุดคิดว่าเมื่อเราเจออุบัติเหตุเมื่อเราเจอสิ่งร้ายเมื่อเราเจออุบัติเหตุเป็นการที่พระเจ้าทรงโปรดเตือนเรา ไม่ใช่นะครับสิ่งนั้นเป็นอุบัติเหตุหรือหรือความประมาทของเรา ดาวิดก็กล่าวในสดุดีบทที่เก้าสิบสี่ข้อสิบสองบอกว่า คนที่พระเจ้าทรงตีสอนก็เป็นสุขคือคนที่พระองค์ทรงสอนเขาด้วยพระวจนะฟังดีนะครับ เป็นสุขเพราะว่าพระองค์สอนเขาด้วยพระวจนะถ้าสอนด้วยอุบัติเหตุมันไม่เป็นสุขหรอกครับมันมีแต่ความทุกข์ใช่ไหมครับดีไม่ดีบางคนว่าพระเจ้าไม่ปกป้องปฏิเสธด้วยซ้ำไป ถ้าเราดูดีเวลาที่พระองค์ต้องการตักเตือนเราพระองค์ใช้พระวจนะ เวลาที่พระองค์ต้องการที่จะว่ากล่าวเราพระองค์ใช้พระวจนะ เวลาที่พระองค์ต้องการปรับปรุงเราพระองค์ใช้พระวจนะ เวลาที่พระองค์ต้องการสอนในชีวิตของเราพระองค์ใช้พระวจนะเวลาที่พระองค์ต้องการอบรมเราให้เกิดผลดีพระองค์ใช้พระวจนะครับ ถ้าวันนี้มีบางอย่างในชีวิตของเราที่เราพยายามทำตามใจตัวเราอยู่ เมื่อเราได้ยินพระวจนะ อาจจะเป็นการเฝ้าเดี่ยวของเราหรือการใคร่ครวญพระวจนะ หรือการได้ยินฟังคำเทศ หรือบางคนมาหนุนใจเราผ่านพระวจนะ แล้วเราได้ยิน เมื่อได้ยินแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเสียดแทงภายในแป๊บๆหรือรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นั้น นั่นแหละครับ คือการตีสอนของพระเจ้าด้วยพระวจนะ เมื่อเรารับและเรียนรู้จากพระวจนะที่ตีสอนเรานั้น เราก็จะได้รับการปรับปรุงแก้ไขผ่านการตีสอนของพระองค์ด้วยพระวจนะ พระวจนะว่าเพื่อเราจะได้พรักพร้อมที่จะเป็นคนดีทุกอย่างในการกระทำดีทุกอย่างนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเรื่องการตีสอนสำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับ พระเจ้าใช้พระวจนะในการตีสอน สวัสดีครับ